โอเควันนี้เราก็มาอยู่กับ Incredible พูดแล้วแบบ Incredible Sprunki กันอีกแล้ว ซึ่ง ไปดูแกลเลอรี่หน่อย สีเขียว save สวยเอาเฮ้ยพี่กูเรตุยเหรอ ไหน โอ้โหเรียกไม่ตัวหรอก เฮ้ยมี save มี save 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 เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ตัวแรก โอ้แล้วเนี่ย สอนได้เหรอ สอนได้ โอ้โหเดี๋ยวทำไมอันนี้สอนได้อะ ตายด้วย เกรย์ก็ตายเหมือนกัน ไหนขอดูเกรย์หน่อย โอ้เละ พี่ยังร้องเพลงได้เหรอ คือไปโอ้โห เรียกไม่ตายแล้ววะน่ะ โอ้ สีเหลืองไม่ใช่เซฟ ใช่ นี่น่าจะเป็นมิสเตอร์ซันนะ โอ้ เอ๊ะ เดี๋ยวขอดูแกลเลอรี่อย่างอื่นนะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน เอ๊ะนี่คืออะไรอ่านไม่ออก ภาษาอีก สีเหลืองน่าจะเกือบตายบ้างหรือไม่ก็ต้องลง เสียงดูเสียงตัวนี้หน่อย มาครบวง โอ้โหหนักกว่า อ่ะแล้วตัวเซฟ ทุกตัว เฮ้ยเดี๋ยว แล้วแบ็กอะ ภาพจะดับไหมเนี่ย ไม่ดับครับ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้คือต้องระวัง เฮ้ยกดมาอะไรวะนี่ เฮ้ยกดมาอะไรวะ แล้วฉันจะเอายังไง กระโดดเข้าไป เข้าใหม่จะง่ายสุดแล้ว ต้องระวัง โอเคมาดูตัวที่ ต้องระวังไม่รู้ใช่ต้องระวังหรือตายกันแน่ เอ๊ะต้องระวังหรือเกือบตายกันแน่ฉันไม่รู้ จะคิดว่าต้องระวังนะโหต้องระวังจริงๆแล้วนี่ก็ด้วย นี่เดี๋ยวตัวต้องระวังเยอะนะ ตัวนี้ ไม่ค่อยเข้าเลย มา แล้วตัวต่อไปตัวที่ตุย โอเคมันวะ ตายเยอะนะหนึ่งในนั้นมีเกรย์ด้วย ตัวเราเลย โหชอบ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม ไม่เข้าเหมือนเดิม แล้วติดเชื้อ <coughs> มันต้อง <coughs> อันนั้นต้องติดเชื้อ อันนั้นต้องเชื่อเหรอพี่ต้องตุยชัวร์แหละโอ้โหนี่ติดเชื้อยังเชื่อได้ เดี๋ยวพี่ติดเชื้อ infested พี่มาอยู่ได้ไง พี่โดนยิงขนาดนั้นคงจะตาย นั่นมาเป็นตัว ดันมาเป็นตัวที่ ป้ายนี้คือป้ายเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ เพิ่งเห็นมันขยับตาด้วย ตัวที่เซฟก็ไม่ค่อยมีตัวไหนมาก เฮ้ยเดี๋ยว ตัวที่รอดก็จะเสี่ยงเหมือนเดิม ไม่ใช่เหมือนเดิมแบบปกตินะเหมือนเดิมแบบ โหมดปกติเลยอะ แล้วนะ แล้วตัวตรงกลางหน้าฉีกจังวะ เหมือนนี่ จากตัวฆาตกรกลายเป็นตัวที่ กลัวเฉยเลยเวนด้านายไม่รู้จัก เวนด้าในเวอร์ชันนี้ไม่รู้จักการมีอยู่ของแบ็คด้วยซ้ำ ก็เลยไม่ติดเชื้อ เล่นเพลงกันเลย ออกไปเลยแก ทำไมใส่สองตัว พระเอกของเรื่องต้องอยู่ตรงกลางนะ ไป โอ้โหเสียงพี่เกรย์ตายแล้ว นี่ โอ้โหเสียงยังร้อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ สอง ทำไม ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแบบนี้ตอนคืนทุกคนจะทำยังไงครับ แบบนี้ ทุกคนจะทำยังไงครับ ผมอะวิ่ง <coughs> ผมอะไม่ทำเลยครับวิ่งสิครับรออะไร ทำไมเพลงมันเร็วอะ เควินไม่จะบอกแล้วว่ากูมาทำอะไรตรงนี้ เนี่ยเสียงเพลงมันไม่ค่อยเข้ากันอะ ทำไมอะเวอร์ชันนี้เขาทำมาเพื่อให้เสียงเพลงหรือว่าเพื่อทำมาเพื่อไม่ให้เสียงเพลงแต่ให้เสียงอย่างเดียวไม่เอาเพลงเลยใช่ไหมเพราะว่าเสียงไอ้แต่ละตัวเนี่ยไม่เข้ากันเลย โดยเฉพาะ ตัวเดียวอย่าง ไอ้เจ้านี่ โอ้ยออกไปเลย อย่าร้องเสียง คือแบบกูไปเล่นเวอร์ชันอื่นดีกว่าเฟสสี่ยังพอได้นะ เฟสสี่ชิบหายแล้ว เฟสสี่ก็ยังได้ <coughs> ทำไมกูต้องไอตลอดวันนี้ Sprunki เฟสสี่มันก็ยังได้นะ เสียงเพลงเข้ากัน โอ้โหแต่เวอร์ชันเมื่อกี้โอ้โหบ้าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า ถามว่าทำไมผมไม่เล่นซินเนอร์ครับก็เพราะว่า ใช่ครับ ผมโหลดเป็นนะแต่ คือ ผมจะเล่นอะไอ้เชี่ยมันต้องกดตรงไหนวะ ฮะมันต้องกดตรงไหน คือแบบ ทั้งภาษาญี่ปุ่นที่ฉัน ไม่ออกอะ อะไรนะพูดไม่ออกอะแล้วก็ยังเป็นเกมที่กูเล่นยังไงวะ คือแบบ ฉันอยากจะรู้นะอีสองตัวเนี้ยมัน รักกันจริงหรือเปล่าแต่ประเด็นคือกูใส่ไม่ได้ไง โอ้ยซินน่ะแกทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหมทำให้มันเล่นง่ายๆหน่อยได้ไหมนี่ฮะ ถามว่ามันก็ภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันทำให้พี่เล่นได้ทำให้พี่ชอบเล่น ก็มันโหลดง่ายอ่ะ โอ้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  นี่ จีจี้ โอ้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  อยากรู้จังเลยกูเลยรอดแต่มันเขียนว่า VIP สิแล้วผมจะรู้ได้ไงว่า VIP คือใคร เนี่ย VIP มันหมายความว่าอะไรฮะ คือผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูเลยรอดหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ารอดนะแต่ตุยวะ ตาแดงอะ ตัวนี้ดีไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ตอนนี้เสียงที่ดังที่สุดก็น่าจะเป็นมิสเตอร์ทรีนี่แหละ วางทางไหนคือได้ยินเสียงไอ้มิสเตอร์ทรีเนี่ยตลอดเลย ไม่รู้ว่ามิสเตอร์ทรี ไปร้องเพลงดังขนาดนี้มาจากไหน แล้วก็ โอ้ยอยากเอาออกเลย ผมรู้นะว่าไอ้นี่มันกลายร่างเป็นอะไร มันกลายร่างเป็นพญานาคโอ้โหลูกออกไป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 ออก ไอ้บ้านนี่แม่ง ผมจะรู้ได้ไงเนี่ย ว่าใครรอด ค่อยเวแม่ง เขียน VIP เขาจะให้ โอ้โห yellow ยังกับน้ำตาลเนี่ย แล้วถ้าเราใส่อันนี้ ยังได้อยู่ก็ยังได้ดีว่ะ 2.0 เอ้ย 0.2 สลับกันหรือเปล่าวะ ไอในตัวนี้วะนี่ ตอนนี้เสียงที่แบบเบาที่สุดอะก็น่าจะเป็นเกรย์ใจมั้ง แทบไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย ส่วน VIP ช่างมันครับ กูจะกดไปเรื่อยๆ จะให้ฉันโหลดนะ แล้วผมอยากรู้นะ ว่าคำนี้มันอ่านว่าอะไร NONE เนี่ย ฮะมันอ่านว่าอะไร ใครรู้พิมพ์มาในคอมเมนต์ ก็คือพิมพ์ภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยบอกว่า มันคืออะไรครับผม โอ้ยจบได้แล้วโว้ย